สวัสดีเช้าวันอังคารเดือนกันยายนนะครับ วันที่ 28 2021 วันนี้เรามาดูการวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion กันอีกวันหนึ่งนะครับ ในระบบการวางแผนเทรดของระบบ Fusion นั้นนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือการที่เราดูจังหวะ swing high swing low ของตัว ราคาหุ้นนะครับ ว่าอยู่ในจุดสว่างฝั่งไหนนะครับ วันนี้เรามาดูคู่แรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวทองคำ เราเห็นนะครับว่าทองคำนั้นที่ time frame M30 นะครับ เราเห็นว่าที่ time frame M30 นั้นเกิดกรอบค่อนข้างที่จะเป็น sideway นะครับ ยังเป็น sideway นะครับทำ swing low นะครับทำ swing high แล้วทำ swing low ที่ไม่สูงขึ้นนะครับ สังเกตชุดนี้ แล้วขึ้นไปทำ swing high ที่สูงขึ้น แล้วทำ swing low ที่ไม่สูงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่ เป็น sideway นะครับ sideway up นะครับ เริ่มอาการของเกิดการ sideway up นั่นคือการขยับขึ้นนะครับ แต่ฐานสำคัญของทองคำนะครับ ก็ยังอยู่ swing high นี้นะครับ เพราะนั้นทองคำยังสูงกว่า swing high นี้ไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่มองว่าทองคำนั้นเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ที่ชัดเจน ยังถูก swing high นี้คลุมอยู่นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องดูโครงสร้างนี้ให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับด้วยโครงสร้างแบบนี้มันเป็น sideway up มันก็ต้องเทรดตามกรอบ sideway ไปก่อนนะครับ ดังนั้นชุดโมเมนตัมนะครับจะเป็นชุดสำคัญของเรา นะครับตอนนี้โมเมนตัมเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง นะครับ โอกาสที่ มันจะลงนะครับ เช้านี้มีมากกว่า ครับเช้านี้มีมากกว่า เราก็รอดูว่าเช้าของตลาดเอเชียเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเขาทำอะไรก่อนนะครับ เราอาจจะต้องปล่อยให้เขาวิ่งทำ swing high หรือ swing low ลงมาก่อน ถ้าวันนี้ทองคำวิ่งขึ้นไปทำ swing high นะครับ ชุดนี้มันเป็น sideway เนาะ เราก็ต้องดูว่ามีสัญญาณการกลับตัวที่ไม่ทำ swing high สูงกว่า swing high นี้หรือไม่ นะครับ แต่ถ้าเขาสูงกว่า สมมติถ้าเขาวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปอย่างนี้ แล้วพักเทรดเราค่อยหาจังหวะ buy ทำไมต้องหาจังหวะ buy เพราะว่า swing high ตรงนี้สูงกว่าแล้ว แต่ถ้าเขาขึ้นมาณจุดนี้ แล้วเขาไม่สูงกว่าเนาะสูงกว่าไม่ได้ แล้วมีสัญญาณในการกลับตัวของ ระบบ ตัว confirm นะเราก็จะหาจังหวะ sell ในกรอบ sideway ลงมานะครับ เพราะนั้นแผนเทรดของตัว ทองคำนั้นเราจะเล่นในกรอบ sideway ที่ buy low sell high นั้นเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้เขาทำ swing high หรือ swing low ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน เราถึงจะหาจังหวะในการเข้า buy หรือ sell ในรูปแบบของตัว sideway นะครับ ต่อมาเรามาดูคู่ USD JPY นะครับ หรือ GJ ของเรา GJ นี่ก็ยังเป็นความแข็งแกร่งของตลาดนะครับ ยังเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้น ตอนนี้อาการของเขานะครับ เริ่มที่จะเป็น sideway up แล้วนะครับ แสดงว่าแรงซื้อนั้นเริ่มอ่อนแรงลงนะครับการเข้าซื้อเราก็ต้องเริ่มระวังแล้ว เห็นไหมครับมองทำสวิงละเริ่มทำสวิงแบบนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ที่จะเริ่มทำเป็นกรอบ sideway เพราะฉะนั้นตัวของ USD JPY นะครับ มันก็จะต้องเทรดในส่วนของ buy low sell high ตัวนี้จะต้องเทรดตามฐานสวิงนะครับ ฐานสวิงขาขึ้น เพราะนั้นเราจะต้องรอจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ นั้นรอให้เขา retest pull back ลงมา pull back ลงมาก่อนนะครับ แล้วเราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไป โดยเรามีราคา swing low สำคัญนะครับ อยู่ที่ราคา 11052 ตัวนี้ เพราะนั้น UJ เนี่ยมันจะต้องไม่หลุดราคานี้ลงมานะครับ ต้องไม่หลุดนะครับ แล้วขึ้นไปทำ swing high ใหม่ให้ได้ เพื่อจะยืนแนวโน้มว่าเป็นเทรนขาขึ้นต่อ แต่ถ้าจังหวะไม่หลุดแล้วขึ้นไม่ได้นะครับ อยู่แค่นี้แล้วไม่ไปต่อ มันก็จะเป็นรูปแบบ sideway แบบขนานออกข้างครับ หรือแบบแฟลตนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยตัวของ USD JPY เราก็จะรอจังหวะ buy ก่อนนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดแผนเราเนาะถ้าเขาหลุดนะครับลงมาทำ swing low ใหม่เราก็จะรอนะครับ ให้เกิดการ retest ขึ้นไปแล้วมีสัญญาณ sell เราก็จะ sell ลงมานั่นคือแผนตอนที่หลุด swing high หรือ swing low นะครับ เพราะนั้นวันนี้ USD JPY เราก็จะเล่นฝั่ง buy นะครับ เรามาดู GBP USD นะครับ GBP USD นั้นเรามาดูตลาดกันก่อน ตลาดนั้นยังอยู่ในแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงอยู่ เห็นไหมครับทำ swing high ที่ไม่สูงกว่า swing high จุดสำคัญโซนนี้ที่เรามองไว้นะครับขึ้นมาอยู่ในโซนได้แล้วก็เกิดสัญญาณการกลับตัว เพราะนั้นตรงนี้นะครับของตัว GBP USD นั้นยังมองว่าเป็นแนวโน้มเทรนขาลงนะครับจนกว่าเขาจะทำ swing high ที่สูงขึ้นไป เราถึงจะเปลี่ยนมุมมองว่าเขาขึ้นต่อนะครับ แต่ตอนนี้ยังมองลงอยู่ แต่ถ้าวันนี้นะครับ จังหวะที่เขาขึ้นไปดูนะครับ แบบนี้ทำ swing low swing high แล้วลงมาทำ swing low ที่ไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า นะครับ มาแตะแค่แถวๆนี้ แล้วมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นไป อันนั้นคือจะเกิดรูปแบบ sideway นะครับ ในกรอบก่อน เพราะนั้นสำคัญเลยนะครับ ในจุดที่ทำ swing high พวกนี้ จะเป็นจุดแนวรับแนวต้าน แนวต้านของเรานี่ก็จะเป็นจุดแนวรับของเราที่เรามองในกรอบ ว่าตัว GBP นั้นจะเป็น sideway ก่อนหรือไม่ นั้นเราต้องรอเทรดในจังหวะที่เป็น sell ก่อนก็คือตอนนี้เราจะต้องรอจังหวะ sell นะครับ ให้เขาขึ้นไปทดสอบนะครับ แล้วมีสัญญาณการกลับตัวมาหรือเราจะ sell ลงมา แต่ถ้าเขาทะลุ สมมติว่าทองคำตัวของ GBP USD นั้นเกิดการทะลุนะครับ เกิดการทำ swing high ขึ้นไปได้แบบนี้แล้วทะลุ เราก็จะรอ swing low ลงมา แล้วเข้าเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นต่อ นะครับตรงข้ามเช่นเดียวกัน ถ้าลงมาแล้วทะลุนี่เราก็จะรอเป็นฝั่ง sell นะครับ รอ ทะลุเสร็จเบรกไปได้เราก็รอสวิง ย่อกลับขึ้นมาแล้วก็ sell ต่อ ดังนั้นแม่อยู่ ดังนั้นตรงนี้นะครับชุดนี้นะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เรา รอนะครับ ที่เรารออะไรครับเรารอ sell ครับเรารอ sell อยู่เพราะฉะนั้น GBP USD เรายังรอ sell อยู่นะครับ เรามาดู USD EUR USD นะครับ EUR USD เราก็จะมาดูกัน อ่ะเป็นแนวโน้มที่ชัดเจนแล้วนะครับ ทำ swing high swing low swing high และลงมาทำ swing low นะครับ ตอนนี้เรารอสัญญาณในการเข้า sell โซนสำคัญของเราคือโซน swing high นี้นะครับ EU นั้นจะต้องไม่ทำ swing high ที่สูงกว่าราคานี้ นะครับแล้วเราก็จะ sell ลงมานะครับ แต่ถ้า EU นะครับวันนี้ขึ้นไปทำ swing high ที่สูงกว่า swing high นี้ได้เมื่อไหร่ เราก็ไม่สามารถที่จะมองเป็นแนวโน้มเทรนขาลงได้ เราก็จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นเทรนขา buy รอ swing รอ retest ลงมาแล้วก็ buy กลับขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ โซนนี้ทั้งหมดนะครับ ที่เกิดณตอนนี้ เป็นจุดที่เราหาจังหวะ sell ได้ทั้งหมดนะครับ มีนี้ sell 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 อยู่ในโซนนี้ได้ทั้งหมด นะครับ และถ้าเจ้าตัวของ EUR USD ลงจริงมันจะทำ swing low ใหม่ ตอนนี้โซนที่เขาสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบได้มีโซนไหนบ้าง เราลองตีFibo ดูนะครับ ก็จะมีราคา 61 38 เห็นไหมครับ แถวนี้61 38 50 ก็จะเป็นโซนแนวนี้ทั้งหมดก็คือไม่เกินกรอบ sideway ตรงของเขาตรงนี้เลย ขึ้นไปหาจังหวะ sell มาให้หมดเลยนะครับ SL เราก็จะอยู่ประมาณ swing high นี้แหละ GU ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ GU เนี่ยมันยังอยู่ในโซนเห็นไหมครับ ยังอยู่ในโซนที่ขึ้นมาที่ 61.8 แล้วเริ่มจะลงแล้วทำโซนแถวๆนี้อยู่นะครับ USD JPY ก็เช่นเดียวกัน ลองวัดโซนดูนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้เขาเนี่ย ลงมานะครับ เนี่ยลงมาแถวนี้ แล้วก็หาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ โดยมี SL อยู่ที่โซนนี้ทองคำก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ทองคำเราก็มองเล่น buy low sell high เนาะนั้นต้องรอให้ลงมาทดสอบด้านล่าง นะครับ ลงมาทดสอบ swing high หรือ swing low ก็ได้แล้วหาจังหวะ buy กับจังหวะ sell ตามสัญญาณที่มันเกิด swing high swing low แต่ทุกครั้งเราก็ต้องดูนะครับว่าเขาลงมาเนี่ย เขาผ่านไหม ถ้าไม่ใช่ว่าเขาลงมาแรงแบบนี้นะครับ แล้วเราจะ buy กลับขึ้นไปไม่แล้วนะครับ ถ้าเขาลงมาแรง นี่เราก็จะรอเปลี่ยนเป็นรอจังหวะ ทดสอบ แล้วก็ sell แต่ถ้าเขาขึ้นไปนะครับเขาขึ้นไป ปึ๊บ นะครับ เราจะหาจังหวะ sell แต่ถ้าเขาขึ้นหลุด นะครับ หลุดไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอย่อนะครับ รอย่อแล้วเพื่อหาจังหวะ buy นี่คือแผนการเทรดระบบ Fusion นะครับของตัว ระบบนะครับ